รายการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริ โดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องแผ่นดินของพ่อบนด้ามขวานทอง ตอนที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงสนพระทัยในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงได้รับการปลูกฝังความรู้ความเข้าใจจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและได้ทรงศึกษาค้นคว้าด้วยพระองค์เอง ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ได้ส่งเสริมศาสนาอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทย โดยไม่กีดกันแต่อย่างใด ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อทุกศาสนา ปัญหาต่างๆมีต้นเหตุที่ต่างกันมากมายแต่ถ้ามองดูดีๆปัญหาต่างๆที่ประเทศไทยกำลังประสบอยู่นั้นกล่าวได้ว่าเกิดจากการที่คนไทยมีศีลธรรมไม่ทั่วถึงก็คงจะไม่ผิด หากคนไทยทุกคนปฏิบัติตนตามหลักศาสนาของตนคงจะไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ถึงขนาดปัญหาต่างๆที่ยากจะแก้ไขกันในทุกวันนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยนานับประการพระองค์ทรงเป็นพ่อตัวอย่างของปวงชนชาวไทยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตากรุณาทรงห่วงใยยังหาที่เปรียบมิได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพระราชหฤทัยในความเป็นไปของเมืองไทยและคนไทยอย่างลึกซึ้งและกว้างไกลได้ทรงวางรากฐานในการพัฒนาชนบทและช่วยเหลือประชาชนให้สามารถพึ่งตนเองได้มีความพออยู่พอกินและมีความอิสระที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องติดยึดอยู่กับเทคโนโลยีและความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกาภิวัตน์ ทรงวิเคราะห์ว่าหากประชาชนพึ่งตนเองได้แล้วก็จะมีส่วนช่วยเหลือเสริมสร้างประเทศชาติโดยส่วนรวมได้ในที่สุด พระราชดำรัสที่สะท้อนถึงพระวิสัยทัศน์ในการสร้างความเข้มแข็งในตนเองของประชาชนและสามารถทำมาหากินให้พออยู่พอกินได้ดังนี้ ในการสร้างถนนสร้างชลประทานให้ประชาชนใช้นั้นจะต้องช่วยประชาชนในทางบุคคลหรือพัฒนาให้บุคคลมีความรู้และอนามัยแข็งแรงโดยการให้การศึกษาและการรักษาอนามัยเพื่อให้ประชาชนในท้องที่สามารถทำการเกษตรและค้าขายได้ ในสภาวะการปัจจุบัน ซึ่งเกิดความถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงขึ้นนี้ จึงทำให้เกิดความเข้าใจได้ชัดเจน ในแนวทางพระราชดำริของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้ทรงคิดและตระหนักมาช้านาน เพราะหากเราไม่ไปพึ่งพา ยึดติดอยู่กับกระแสจากภายนอกมากเกินไป จนได้ครอบงำความคิดในลักษณะดั้งเดิมแบบไทยๆไปหมด มีแต่ความทะเยอทะยาน บนรากฐานที่ไม่มั่นคงเหมือนลักษณะฟองสบู่ วิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้อาจไม่เกิดขึ้น หรือไม่หนักหนาสาหัส จนเกิดความเดือดร้อนกันทั่วทั่วเช่นนี้ ดังนั้นเศรษฐกิจพอเพียงจึงได้สื่อความหมายความสำคัญในฐานะเป็นหลักการสังคมที่พึงยึดถือในทางปฏิบัติ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ หก เก้า